สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูแป้งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว ในวิชาภาษาไทยนั่นเอง ครูชื่อนางสาวขนิษฐาสามารถนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์โปร่งสุวรรณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นะคะ คุณครูแป้งจะมาสอนในวิชาภาษาไทยนั่นเอง นักเรียนที่น่ารักของคุณครูแป้งนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อน สัปดาห์เมื่อกี้เราเรียนไปกี่ตัวคะ เราเรียนไป 1 2 3 4 5 เราเรียนไป 5 ตัวนะคะ สัปดาห์เมื่อกี้ สัปดาห์นี้เมื่อกี้เราเรียนไป 5 ตัว มีอะไรบ้าง มีดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนำมุนโท ทอผู้เฒ่า ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนำมุนโท ทอผู้เฒ่านะคะ เราเรียนไป 5 ตัวด้วยกัน5 ตัวนี้นะคะ นักเรียนของคุณครูแป้งนะคะจำได้ไหมวิธีการเขียน อาจจะยากหน่อย แต่คุณครูแป้งคิดว่านักเรียนของคุณครูแป้งมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย 5 ตัวนี้นะคะ มันอาจจะมีตัวที่ซิกแซกมีหัวแบบกักกักกักมีซิกแซกไปมา ยากแต่นักเรียนของครูแป้งเก่งอยู่แล้วอ่ะเราลองมาเขียนดูก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้คือดอชฎา ทำหัวกลมๆนะคะ ฝึกเขียนไปก่อน แบบนี้ ดอชฎาของเราจะม้วนครั้งหนึ่ง แล้วตอประตักของเรา ยึกยักเหมือนเดิม แต่ตอประตักของเราจะซิกแซก2ครั้ง แล้วม้วนขึ้น ดอชฎากับตอประตักจะแตกต่างกันอยู่ที่ตรงนี้นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ต่อไปทอฐาน ทอฐาน ทำหัวกลมๆ เริ่มจากหัวกลมๆก่อน ลงมาข้างล่างแล้วขีดขึ้นไปข้างบน แบบนี้ ทำหัวกลมๆ ลงมาซิกแซก2ครั้ง แล้วเอาขีดไปข้างบน เหมือนคล้ายๆหนูวิ่ง ขึ้นไปข้างบนนะลูก ทำหัวกลมๆแล้ววิ่งไปข้างบน ทอนมุนโท ทำหัวกลมๆ โค้งครึ่งหยัก2ครั้ง 1 2 ให้หนูโค้งลงมาข้างล่าง จากนั้นให้หนู วิ่งไปข้างบนแล้วลงมาข้างล่าง ทอนำมณโฑเป็นแบบนี้ ส่วนทอผู้เฒ่าให้หนูทำหัวกลมๆเหมือนเดิม ลงมาข้างล่าง โค้งไปข้างบน ยักษ์สองครั้ง 1 2 ลงมาข้างล่าง โค้งไปข้างล่าง แล้วทำกลมๆ จากนั้นให้หนูเอาขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะคะ กลมๆ ลงไปข้างล่าง จึ๊กจึ๊ก แบบนี้นั่นเองดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนำมณโฑ ทอผู้เฒ่า นี้เราจะเป็นการทบทวนและต่อไปเราจะไปที่ นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า แล้วก็ถอถุง วันนี้เราจะเรียนกันกี่ตัวคะ เราจะเรียนกัน4ตัว 1 2 3 4 นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง นักเรียนสังเกตดีๆ รูปภาพจะมีบ่งบอกอยู่แล้ว ถ้าเป็นนอเนน จะเป็นรูปน้องเนนตัวเล็กๆนะลูก เห็นไหมคะ น้องเนนนี่จะโกนหัวนะคะ แล้วใส่ ชุดสีอะไรลูก สีส้มใช่ไหมคะ นี่น้องเนนเราจะแต่งตัวแบบนี้ ส่วนดอเด็ก ดอเด็ก นอเนน ดอเด็ก ดอเด็กก็เป็นนักเรียนของคุณครูแป้งเองนั่นเองนะลูกนะ ก็ถ้าเป็นเด็กชายก็ใส่ชุดนักเรียนเป็นเด็กชายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเด็กหญิงก็ใส่ชุดนักเรียนเป็นเด็กหญิงดอเด็กของเราเป็นแบบนี้ ดอเด็กก็คือนักเรียนของคุณครูแป้งนั่นเองลูกตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ต่อไป ตอเต่า ตอเต่าจะเป็นรูปอะไรคะ ตอเต่าจะเป็นรูปเต่า เต่ามีกระดองอยู่ข้างบน แล้วมี กี่ขาคะ น้องเต่าของเรามีอยู่กี่ขา น้องเต่าของเรามีอยู่4ขา แล้วก็มีกระดองที่แข็งแรง แล้วก็มีอะไรคะ มีตาเตือน มีตาเล็กๆ2ลูกตาเห็นไหมคะ แล้วก็มีหางเล็กๆอยู่ข้างหลังแบบนี้ น้องเต่านะคะ น้องเต่า บ้านใครมีเต่าเอ่ย บ้านหนูมีเต่าไหมลูก แล้วก็หนูเคยเห็นเต่าไหมคะ ต่อไปนะคะ ถอถุง ถอถุง ตอนที่หนูไปซื้อกับข้าว หรือตอนที่หนู จะไปเอาขนมหรือเอากับข้าวที่คุณครูแป้งแล้วก็แม่ครัวแจกให้หนูตอนกลางวันใช่ไหมคะ หนูก็จะถือถุงเล็กๆมา เพื่อเอามาใส่กับข้าวอาหารกลางวันที่คุณครูแป้งแจกให้ หรือใครที่ครอบครัวเยอะคุณครูแป้งก็จะนำถุงที่เตรียมมาแล้วเอาแจกให้นักเรียนนั่นเอง ถอถุงจะเป็นถุงที่เป็นถุงทั้งถุงพลาสติกถุงกระดาษนั่นเองนะลูกนะ นอเนนสังเกตดีนอเนนจะเป็นรูปน้องเนนดอเด็กก็จะเป็นรูปเด็กเด็กหญิงเด็กชายตอเต่าก็จะเป็นรูปสัตว์ ที่เป็นรูปเต่า แล้วก็ถอถุงจะเป็นถุงที่เอาไว้ใส่ของนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะนอเนนนอเนนจะเป็นรูปแบบนี้